สวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้องเฟิร์นอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะมีรถ Eco Car นะคะประหยัดน้ำมันมานำเสนอให้คุณผู้ชมทุกท่านดูนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Suzuki Ciaz นะคะ 1.2 GL นะคะคันนี้เป็นรถปี 2018 นะคะ เลขไมล์เพียง 50,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ มาพร้อมนะคะสีเทาดำสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะคันนี้นะคะตั้งขายอยู่ที่ 295,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มเรทฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละประมาณ 5,000 ไปปลายๆเท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะจะได้กระจังหน้าโครเมียม 4 ชั้นนะคะ ในส่วนของไฟคู่หน้าจะได้ไฟคู่หน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ รุ่นนี้บอกเลยนะ คุณลูกค้าขาสวยมากๆเลยนะคะ เป็นซีดานขนาดกลางนะคะ ไม่เล็กจนเกินไปไม่ใหญ่จนเกินไปที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันมากๆค่ะ ในส่วนของล้อนะคะจะได้ล้อกระทะนะคะ มาพร้อมยางปี 2018 ทั้ง 4 เส้น ไฟเลี้ยวของรุ่นนี้นะคะ จะติดมาให้กับด้านข้างตัวรถนะคะ ตัวนี้นะได้ฝาตัวกระจกเป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ พร้อมฝาคลุมกระจกที่เป็นสีเทาสีเดียวกับตัวรถค่ะ มือจับประตูนะคะเป็นสีเทาดำนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะจะได้ไฟท้ายนะคะที่ดีไซน์มาใหม่นะคะทำให้ดูดุนะคะ สวยมากเลยนะคะ ดีไซน์นะคะค่อนข้างที่จะทันสมัยเลยนะคะ ด้านล่างนะคะมีไฟทับทิมให้นะคะ ดวงเล็กด้านล่างเลย คันนี้นะคะมีการติดโลโก้นะคะ ทั้งชื่อรุ่นนะคะ เป็นโลโก้ซูซูกินะคะ และเป็นชื่อรุ่นเซียสนะคะ เป็นตัวอักษรโครเมียมเลย ชมภายในกันสักหน่อยนะคะ ของภายในรถนะคะคันนี้นะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ภายใน เป็นโทนสีดำนะคะ คุณลูกค้าขาโฟกัสมาที่เบาะกันสักหน่อยนะคะ ตัวนี้ได้เบาะนะคะ เบาะหนังแท้นะคะ สเปคเดิมจากโรงงานเลยนะคะ มาพร้อมตัดด้วยด้ายเส้นแดงนะคะ ตัดด้วยด้ายเส้นแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูสปอร์ตนิดนึงนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยจะได้พวงมาลัยแบบ power ไฟฟ้า 3 ก้านนะคะ มีแอร์แบ็กให้ทั้งคนขับและคนนั่งข้างคนขับค่ะ คุณลูกค้าสภาพรถใหม่มากๆเลย ถุงพลาสติกยังไม่แกะออกเลยนะคะ ในส่วนของชุดคอนโซลนะคะ จะ ตกแต่งด้วยสีเทาเมทัลลิกแบบนี้นะคะ ชุดเครื่องเสียงนะคะ สามารถฟังวิทยุ FM MP3 ได้นะคะ ฟังวิทยุ FM ได้เลยนะคะ ด้านล่างนะคะเป็นแอร์อนาล็อกนะคะ ปรับมือหมุนนะคะ แล้วก็คันนี้จะได้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ในส่วนของคันนี้นะคะ มีช่องเก็บ ของเล็กๆน้อยๆให้ด้วยนะคะ สามารถใส่แก้วน้ำได้ถึง 2 ใบเลยนะคะ ชมในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกัน ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ก็มีขนาดกว้างขวางเลยนะคะ ไม่อึดอัดนะ ตัวนี้นะคะ ด้านหลังก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ มีพนักพิงหัวให้นะคะ มีพนักวางแขนให้ด้วยนะคะ สภาพเบาะใหม่มากนะคะ คุณลูกค้าขาห้องเก็บสัมภาระนะคะ มีพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะคันนี้แถมถาดรองพลาสติกมาให้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะ และเพชรยนต์นะคะ จะรับประกันรถโครงสร้างเดิมไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ สังเกตเลยจุดน็อตทุกจุดนะคะ ไม่มีรอยขยับหรือรอยไขนะคะ ฝากระโปรงท้ายนะคะ เป็นฝากระโปรงแท้เดิมอย่างแน่นอนนะคะส่วนของห้องเครื่องนะคะคันนี้นะคะมีความสะอาดแห้งสนิทไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ และที่เพชรยนต์รับประกันรถโครงสร้างเดิมไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ สังเกตได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาจุดน็อตทุกจุดจะต้องไม่มีรอยขยับหรือรอยไขนะคะ เครื่องหมายมาตรฐานมอกนะคะ ยังอยู่ครบนะคะ ป้ายเตือนนะคะ ต่างๆนะคะบาร์โค้ดต่างๆที่มาจากโรงงานนะคะ ยังอยู่ครบสมบูรณ์นะคะ โลโก้เมคอาร์ตนะคะ รอยเมคสีนะคะต่างๆนะ ที่มาจากโรงงานนะคะ สัญลักษณ์จากโรงงานนะคะ สัญลักษณ์ต่างๆจากโรงงานนะคะ ยังอยู่ครบสมบูรณ์ทุกจุดเลยนะคะ ซูมกันให้เห็นใกล้ๆเลยเนาะ ตัวฝากระโปรงนะคะ ก็เป็นฝากระโปรงแท้เดิมจากโรงงานนะคะ แผ่นฉนวนกันความร้อนนะคะ ยังอยู่ในรูปทรงที่ดีเลยนะคะ ลูกค้าขา